สวัสดีครับผมสิรวิชญ์ สายทองกรรมการผู้จัดการบริษัทตำหนักสมุนไพรครับ วันนี้ได้รับรางวัลกินรีทองซึ่งเป็นรางวัลที่ ภูมิใจมาก ก็จะเป็นกำลังใจให้เราเอาไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆแล้วและอีกอย่างหนึ่งก็ จะเป็นแรงผลักดันให้เราไปสนับสนุนพวกเกษตรกร ทั่วประเทศที่ส่งสินค้าให้เราผลิตซึ่งมีคุณภาพสูง ต่อไปครับความรู้สึกที่ได้รับรางวัลนี้ดีใจมากรู้สึกตื่นเต้นมากและงานวันนี้คนเยอะแยะเลยเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับรางวัลนี้ ก็รู้สึกขอบคุณทางองค์กร ที่มอบรางวัลนี้ให้ก็จะเป็นแรงผลักดันให้เราไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ดียิ่งๆขึ้นไปอย่างน้อยคนไทยก็จะได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีๆมีวางจำหน่ายตอนนี้มีใน Shopee สามารถสั่งซื้อได้ครับ แล้วอนาคตก็จะวางในห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศ ครับ
วันนี้ได้รับการตอบรับดีมากเลยเอามาแจกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ แจกให้สูดดมหอมทั้งงานเลย แต่ที่มีแต่คนชื่นชมว่าหอมมากก็ต้องขอบคุณทางองค์กรที่มอบรางวัลนี้ให้รู้สึกดีใจเป็นกำลังใจเป็นอย่างมากที่ได้รับรางวัลนี้ก็อยากให้ปีต่อไปจัดงานแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆเป็นกำลังใจแก่พวกผู้ประกอบการ SME ทั้งหลายครับผม